ค่ะต่อไปเราก็จะใส่สารกันเสียค่ะอันนี้เขาจัดไว้ให้ค่ะ <coughs> อุ้ยขออภัยค่ะคุณผู้ชม สารกันเสียนะคะ ใส่ลงไป อันนี้เขาจัดให้นะคะ สารกันเสียใส่ลงไปแล้วก็คน จากสารกันเสียนะคะเขาก็ให้เราใส่สีผสมอาหารเพื่อน่า จะได้ออกมาเป็นแบบ เหมือนน้ำยาล้างจานที่เราซื้อหาทั่วไปค่ะอันนี้คือสีผสมอาหาร ที่ผสมละลายน้ำเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่ค่ะ สารตั้งต้นของน้ำยาล้างจานของเรา เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะก็จะเหลือแค่2ขั้นตอนนะคะก็คือ เติมน้ำสะอาดนะคะน้ำเปล่า ที่จะเป็นแบบส่วนผสมของการละลายอันนี้คือ15ลิตรนะคะ เราใช้น้ำ สัดส่วนของน้ำไปแล้ว ลิตร2ลิตรนะคะก็จะเติมน้ำสะอาดอีก13ลิตรก็จะรวมเป็นน้ำยาล้างจาน15ลิตรนะคะแล้วก็หลังจากเติมน้ำสะอาด15ลิตรค่ะเราก็จะคน เติมน้ำสะอาด13ลิตรเราก็จะคนต่อไปเรื่อยๆนะคะจนแบบเป็นเนื้อเดียวกันและจะพักไว้6ชั่วโมงค่ะจากนั้นเราก็จะเติมหัวน้ำหอมค่ะเติมน้ำหอมลงไป แล้วเราก็จะแพ็คใส่ขวด เพื่อใช้งาน เป็นน้ำยาล้างจานที่ใช้ได้นานเลยนะคะ เติมน้ำเปล่าลงไปค่ะ สำหรับท่านใดนะคะที่ไม่อยากกะปริมาณก็คือไป ตวงไว้ให้เรียบร้อยนะคะแล้วก็มาเท ใส่ลงไปนี่คือน้ำสะอาดที่ลงไปแล้วเราก็กวนหรือว่าคนนะคะไปในทิศทางเดียวกันนะคะคุณผู้ชม เราก็จะคนไปเรื่อยๆนะคะเดี๋ยวเราจะเทน้ำที่เป็น ปริมาณอีก10กว่าลิตรลงไปค่ะอีก12ลิตร ก็จะครบถ้วนที่เรากำหนดไว้นะคะนี่คือการทำน้ำยาล้างจานไว้ใช้เองค่ะคุณผู้ชมจากฝีมือเราล้วนๆนะคะ อันนี้คืออยากจะเล่า มีประสบการณ์ในการทำน้ำยาล้างจานใช้เองนะคะแล้วก็แต่ละเดือนเราไม่ต้องเสียตังค์เพื่อที่จะซื้อน้ำยาล้างจานมาใช้อีกเลยนะคะประหยัดค่าใช้จ่ายในส่วนที่เล็กๆน้อยๆนะคะที่เราจะต้องจ่ายไป อันนี้เป็นการ เขาเรียกว่าอะไรลดรายจ่าย การหารายได้เพิ่มของเราก็คือถ้าเรามี งานมีการทำดีๆก็ตั้งใจทำงานทำการให้ดีที่สุดนะคะแล้วก็ถ้ามีโอกาสหารายได้เพิ่มก็หา นะคะ แต่ถ้าเรามีงานประจำทำนะคะ เราก็ต้องตั้งใจทำงานประจำของเรา แล้วก็หาบางสิ่งบางอย่างที่จะมาลดรายจ่าย แล้วก็ทำงานให้เต็มที่นี่ก็คือการเพิ่มรายได้นะคะ ขอบคุณคุณผู้ชมที่ติดตามดูขั้นตอนของการทำน้ำยาล้างจานใช้เองนะคะ เดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังนะคะว่าทำแล้วเป็นอย่างไรนะคะ เดี๋ยวตอนสุดท้ายก็อาจจะได้แยกคลิปนะคะว่าตอนที่ครบ 6 ชั่วโมงแล้ว เราจะมาแพ็คน้ำยาล้างจานลงในขวดที่เราเตรียมไว้ใช้งานนะคะ จะมีเป็นแบบไหนนั้นเดี๋ยวค่อยติดตามค่ะคุณผู้ชม แต่สำหรับคลิปขั้นตอนในการทำน้ำยาล้างจานตั้งแต่แนะนำส่วนประกอบนะคะ ส่วนผสม แล้วก็อุปกรณ์ที่ใช้ จนถึงขั้นตอนแบบแต่ละขั้นตอนก็อาจจะไม่ ขลุกๆ ขลักๆ นิดนึงนะคะ เพราะว่าต่อทำคลิปคนเดียวค่ะคุณผู้ชม ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะคะ สวัสดีค่ะ